ครับตอนนี้นะครับ โครงการเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับนำโดย
หากจะต้อง
หม่อมสองสิงห์ภัคเดชวันวงศ์นะครับและก็ซอลดานะครับประธานที่ปรึกษาโครงการ
กล่าวคำว่าลา หากจะต้องจากกัน
ก็มีความเห็นใจ
อยากให้เพื่อนจำคืน
นะ
ที่พี่น้องทั้งหลายเนี่ยถ้าเราไม่มาเขายังไม่มีใครมา
และวัน ที่ผ่าน
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
มี
ก็เดี๋ยวพรุ่ง
เออ
เราต่างมีคำสัญญ
นี้นะเราภาวนาน่าจะเจอ
ก็อยาก
า
ญาติเนาะแล้ว
จะเจออ่าค่ะ
คำว่าเพื่อนผูกพัน
ก็มีเพื่อนเสื้อแดง แล้วหรือพวกมา
ค่ะก็อยากให้พี่น้องทุกท่านก็
ว่าสักวัน
เอ่อ
คงมาพบกัน
ช่วยกันนะคะมีจิต
ครับ
เหมือนเก่า
ศรัทธา ใครมี ตังก็มาช่วยกันสมทบ
ความเคยสุขเคยทุกข์
ครับ
ที่จะร่วมจ่ายกันใน
ร่วมกัน
ครับ
วันพรุ่งนี้เลย
ครับนะครับ
นะคะจะได้เห็นกันต่อหน้าต่อตาว่าพวกเรา
ครับ
มีน้ำตา
เนี่ย ได้นำปัจจัยมาแล้ว
ครับ
รอยยิ้ม
นะคะมาช่วยกันสมทบด้วย
ครับ ตอนนี้ตอนนี้เราภารกิจของเรานะครับเกี่ยวกับการเยี่ยมเยียนให้กำลังใจและมอบเงินนะครับเดี๋ยวตามเราไปเลยนะครับ
กัน
จับมือกันเอาไว้ ให้อุ่นถึงดวงใจก่อนที่จะไปตามฝัน
ครับตอนนี้นะครับผมหม่อมสองสิงห์ภัคเดชวันวงศ์นะครับรวมทั้งตรดาพี่เป้านะครับ
ไม่ว่าเพื่อนจะสุข เราไม่เคย
มาถึงที่เรือนจำแล้วนะครับนี่กำลังเอาของลงครับเดี๋ยวเราทำพิธีกรรม
กัน เพื่อนเราไม่ทิ้งกัน
หรือทำพิธีการกันต่อไปนะครับมอบและมอบเงินและสิ่งของและรวมทั้งพูดคุยกับญาตินักโทษทางการเมืองนะครับเดี๋ยวตามเราไปเลยนะครับ
ดังคำสัญญา
ไป
ถึงจะผ่านเหตุการณ์ร้ายๆอุปสรรคมากมายแค่ไหน ขอให้เพื่อนคนไทยฝ่าฟันพ้องภัยไปด้วยกัน ขอความสุขคืน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมหม่อมสองสิงห์ภัคเดชวันวงศ์ในโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเราไม่ทิ้งกันนะครับวันนี้นะครับผมและซอลดาพี่เป้านะครับและคุณจี๊ดนะครับแล้วก็ทีมงานทีวียี่สิบสี่นะครับได้มาตามสัญญานะครับที่ทางคุณคุณจอยนะครับได้เขียนจดหมายมาหาเราว่าต้องการให้พวกเราได้มาเยี่ยมนะครับตอนนี้ก็มีมีคนที่เขียนจดหมายมาหาเรานั่งอยู่ข้างผม
ค่ะก็ได้ยินดูทีวียี่สิบสี่นะคะว่าพี่หม่อมเนี่ยทำรายการโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วตรงนี้นะคะจอยในตัวแทนของญาติผู้ต้องขังทุกๆคนมีความรู้สึกแบบเออ
ครับ
คือเราหมดกำลังใจตรงนี้อยากให้พี่หม่อมแล้วก็เพื่อนพี่น้องทุกๆคนนี่ที่เราร่วมโครงการนี้นะคะ
ครับ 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 ครับ
อยากให้ลงมาช่วยตรงนี้เพราะเรากำลังเดือดร้อนนะคะ
ครับ ครับ
ต้องการขอความช่วยเหลือจากพวกเราทุกๆคนนะคะก็เลยต้องเออประสานไปทางพี่หม่อมช่วยประสานกับพี่น้องทุกคนว่า
ครับ
ต้องการให้ลงมาช่วยตรงนี้ด้วยดูแลพวกเราตรงนี้ด้วย
ครับ ครับ
เพราะว่าที่พูดออกไปเนี่ยคือจากใจทุกคำค่ะไม่ใช่ว่า <laughs> ไม่ใช่ว่าพี่หมอพูดแล้วทำไม่ได้
ครับ ครับ
คือเห็นวันนี้แล้วรู้สึกดีใจค่ะ
นะ
ดีใจแทนเพื่อนๆทุกคนมากเลยค่ะ รู้สึกน้ำตาไหลมากที่มีวันนี้ได้นะคะก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะพี่หม่อมแล้วก็
ครับ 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 ลอลดา
เจ จ้าค่ะเจซอระดาแล้วก็ทุกๆคนและทีมงานทุกคนด้วยค่ะพวกเราเนี่ยทั้งเก้าชีวิตเนี่ยเคยโดนมาหลายครั้งแล้ว
ครับ พี่เป้าครับ ครับ ครับ ครับครับ
เคยมีคนบอกว่าเออจะมาช่วยจะมาช่วยเยียวยาจะมาช่วยดูแลแต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่ความหวังที่ว่างเปล่า
ครับ ครับ
ตรงนี้รู้สึกแบบถดหดหูใจแล้วก็ท้อใจมาก
ครับ
แต่วันนี้เห็นเห็นกับตาพวกเราทั้งเก้าชีวิตทั้งเก้า ครอบครัวนะคะรู้สึกดีใจมาก
ครับ ครับ
วันนี้พี่หม่อมทำได้ค่ะ
ก็เดี๋ยวฝากขอบคุณผอ.วรุษหน่อย
ค่ะ
ถ้าไม่ได้ผอ.วรุษพวกเราก็คงไม่ได้ทำทีวีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อละคะค่ะ
อ่าขอบคุณ
ก็กราบขอบพระคุณนะคะท่านผอ.วรุษนะคะ
ครับ
ที่ช่วยพวกเราในวันนี้ที่ช่วยให้ทีมงานพี่หม่อมได้ลงมาหาพวกเราที่เรือนจำมหาสารคามในวันนี้ค่ะกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับก็เดี๋ยวผมก็ตอนที่ผมมาที่เรือนจำมาแล้วผมลืมไปคนหนึ่งครับ คือลืมขอบคุณหัวหน้าเรือนจำเมื่อกี้ไปขออนุญาตมาเดี๋ยวแกจะอะไรว่าให้อนุญาตแล้วกลับไม่พูดถึงเลยนะครับผมต้องขอขอบคุณหัวหน้านะครับที่ให้การอนุเคราะห์ให้เราใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับเราก็จะไม่สร้างปัญหาให้นะครับเรามีหน้าที่คือมาเยี่ยมและให้กำลังใจนะครับเพื่อนนักโทษนะครับ
ดิฉันสรดานะคะก็วันนี้ก็มีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมโครงการ เพื่อน
เพื่อนช่วยเพื่อน
ช่วยเพื่อนเราไม่ทิ้งกันนะคะ
ครับ
ก็มีความรู้สึกเห็นใจญาติพี่น้องทั้งหลายนะคะที่ ได้รับความทุกข์ยากลำบากในการที่จะขาดอิสระเสรีภาพแต่ก็หวังว่าทุกๆท่านที่ได้ยินได้ฟังอยู่ณตรงนี้ก็อยากให้มีน้ำใจมาช่วยกันด้วยนะคะอย่าปล่อยให้ทีมงานซ้อแล้วก็ท่านคุณหม่อมเนี่ยกับจันเป้าเนี่ยทำงานอยู่อย่างโดดเดี่ยว
ครับเนาะ ครับ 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 ครับ
นะคะขอให้ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะสำหรับโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเราไม่ทิ้งกันนี้นะคะ
ครับ
วันนี้นะคะก็มี
อ่า
พี่น้องนะคะของนักโทษทั้งเก้าคนนะคะได้มาอยู่ตรงนี้กับเรานะคะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอา อาจารย์เป้านะคะแล้วก็ทีมงานเนี่ยเต็มใจจริงๆที่จะมาจุดประกายตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะได้อย่าทอดทิ้งเพื่อนๆเราที่อยู่ในเรือนจำนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ
ครับ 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 ครับ
ขอให้พี่น้องเราผัดกันมาผัดเปลี่ยนเวียนกันมาเยี่ยมกันให้ตลอดเลยนะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณพี่หม่อมสองสิงห์ขอบคุณพี่เป้าขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ
ครับ
ที่ชมทีวีอยู่ทางบ้านนะคะยังไงก็มาเป็นกำลังใจหรือว่ามีเงินมีอะไรก็มาช่วยนักโทษเราที่เรือนจำจังหวัดมหาสารคามด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
พี่น้องชาวไทยทุกท่านและทั่วโลก วันนี้ผมดีใจหลายดีใจมากๆเลยที่ได้มีโอกาสมา ร่วม รายการเยี่ยมเพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อนและของคุณพี่สองสิงห์และพี่เป้าและ คุณนายชลดาทุกคนทุกคนและพ่อแม่ปอมทุกคนทุกคนดีใจครับวันนี้ได้มาเยี่ยมพี่น้องเขาให้กำลังใจเพื่อว่าให้พี่น้องเขาได้สบายใจอีกวันนั้นเกิดเราคงที่ได้ออกเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องทั้งคนไทยทั้งโลกทั้งประเทศให้กำลังใจทีมงานเขาแข็งแกร่งและให้ชนะได้ประชาธิปไตยได้ปลดแอกเร็วขอบคุณทุกคนสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะคะ สรดานะคะปวีณชัยก็จะมามอบ เงินแล้วก็สิ่งของให้กับพี่น้องนักโทษในเรือนจำนะคะซึ่งวันนี้เราได้ไปเยี่ยมกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ต้องขอบคุณรายการเพื่อนช่วยเพื่อนเราไม่ทิ้งกันนำโดยคุณหม่อมสองสิงห์นะคะที่ได้มีจิตใจที่ดีงามนะคะในการที่จะช่วยเหลือเพื่อนเรานะคะ
ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดี สู้เข้าไป
วันนี้ญาติคุณคมกิจนะคะมีความรู้สึกอย่างไรคะที่เรามาเยี่ยมกัน
รู้สึกดีใจมากครับที่มี พ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมครับให้ความกำลังใจครับ
ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ฝากขอบคุณทีวียี่สิบสี่ที่ดูที่ดูช่องยี่สิบสี่นะคะขอขอบคุณ ค่ะที่ดูแลกันที่ไม่ทอดทิ้งกันนะคะ
ดีใจครับดีใจครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับที่ที่อุตส่าห์ไม่ลืม ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ให้ พี่น้องสารคามมาช่วยให้กำลังใจค่ะ
มาจับมือกันเอาไว้ ให้
ใจมากค่ะขอบคุณ
ใจก่อนที่จะไปตามฝัน ไม่ว่าเพื่อนจะสุข จะทุกข์แต่เราไม่เคยลืมกัน เพื่อนเราไม่ทิ้งกันดังคำสัญญา ทุกช่วงเวลาที่อยู่ ที่เหลือ มาจับมือกันเอาไว้ ให้อุ่นถึงดวงใจก่อนที่จะไปตามฝัน ไม่ว่าเพื่อนจะสุข จะทุกข์ แต่เราไม่เคยลืมกัน
ทั้งทั้งที่ผมออกมานี่ก็ยังลำบาก
ครับ
เพราะกลไกกระทบแปดเดือนสองร้อยสี่สิบวันนะฮะ ครอบครัวผมล่มจมเลยนะ ฮะกิจการการค้าอะไรต่างๆสูญสลาย
ครับ
ครับและน้องๆเขาอยู่มานี่ที่โดนกระทบมาเก้าครอบครัวนี่ ซึ่งมากกว่าผมนี่ว่าเขาจะโดนกระทบมากขนาดไหนผมจึงวิงวอน ให้พี่น้องเรา ที่อยู่ข้างนอก ที่ดู ทีวีช่องยี่สิบ ยี่สิบสี่ในครั้งนี้ฮะ
ครับ
ช่วยแรงสนับสนุนมาเป็นกำลังใจผู้ที่ตกชะตากรรมของกลไกการเมืองครั้งนี้ครับคือผู้ที่ติดคุกที่มีผลกระทบครับ
ครับ
กรุณาอ่า ช่วยเหลือสนับสนุนทางช่องที่ ยี่สิบสี่
ครับ
ให้ดูแลน้องๆผู้ที่ตกชะตากรรมอยู่ในข้างในนี่ครับ
ครับ
อันโลกมืดโดยที่เขาเป็นคนบาปในเงามืดในครั้งนี้ของกลไกการเมืองครับขอขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
สำหรับพี่น้องเราที่อยู่ในเรือนจำเมื่อกี้เราได้สัมภาษณ์นะคะเขาบอกว่าตอนนี้รู้สึกมีกำลังใจมากขึ้นเนื่องจากว่าศาลตัดสินแล้วห้าปีแปดเดือนเขาติดมาแล้วสองปีกว่าเดี๋ยวมีอภัยโทษนะคะช่วง
ครับ ครับ ใช่ครับพี่เป้า ครับปีหน้าออกแล้ว ครับปีหน้าออกแล้ว
วันที่สิบสองสิงหาหรือวันที่ห้าธันวาก็น่าจะได้รับอภัยโทษเพราะว่าเขาตัดสินคดีเรียบร้อยแล้วนะคะก็ช่วงนี้นะคะก็ให้คุณหม่อม
ครับ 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 ครับ
ปิดท้ายรายการเลย
ครับขอขอบคุณนะครับเรือนจำจังหวัดมหาสารคามนะครับขอบคุณผอ.วโรสถานีทีวียี่สิบสี่นะครับและขอบคุณสจดำที่มอบเงินให้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับและขอบคุณกลุ่มประดับดาวนะครับที่มอบเงินมาช่วยเรา หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับและขอคุณซ้อระดานะครับที่ช่วยเงินมา ห้าหมื่น บาทนะครับและอาจจะมีอีกเรื่อยๆนะครับใช่ไหมซ้อครับวันนี้เป็นตัวเงินที่ยังยังไม่สรุปนะครับเพียงแต่ว่าที่พอมองเห็นคร่าวๆนะครับและก็ขอบคุณ ขอบคุณพี่เป้านะครับที่มาร่วมในรายการของเราขอบคุณคุณจิ๊ดเหรัญยิกนะครับและและขอบคุณป้ายาวของเราเนี่ยนะครับโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนเราไม่ทิ้งกันนะครับเราขอขอบคุณทุกท่านและพี่น้องนะครับวันนี้เราดีใจนะครับและเราที่เราได้มาเยี่ยมพวกท่านนะครับ